พี่ครับผมเป็นคนที่เคยอ้วนมาก่อนนะครับแล้วหนังมันย้วยนะครับจากที่ผมหนัก แปดสิบกิโลตอนนี้ผมเหลือ หกสิบห้ากิโลครับแล้วผมต้องกลับไปกินให้อ้วนเหมือนเดิมไหมครับจากน้องคนนี้นะครับแล้วผมขอถามหน่อยนะครับเราจะกลับไปกินให้อ้วนทำไมล่ะต้องเข้าใจก่อนนะครับผมหนังมันขยายไปแล้วนะครับเซลล์มันขยายไปแล้วนะครับผมกลับไปกินให้อ้วนเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ทำให้ดีขึ้นเหมือนเดิมนะซึ่งผมว่ามีเคสลูก train หลายคนนะครับที่เคยย้วยมาก่อนนะครับแล้วผมก็มาแก้นะครับด้วยการเล่น weight training นะครับผมแต่ไม่ได้กลับให้กินไปอ้วนเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันแก้อะไรไม่ได้แล้วนะครับผมการที่หนังมันย้วยนะครับซึ่งเราก็จะหาวิธีที่ทำให้ดีที่สุดนะครับให้มันแบบดูดีที่สุดในเวลานั้นนะครับซึ่งการเล่น weight training เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ที่สุดนะครับก็อยากแนะนำน้องนะครับผมให้เริ่มการฝึก weight training ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็หนักขึ้นนะครับผมการที่เรากลับไปกินให้อ้วนเหมือนเดิมแล้วก็ลดไปคือมันจะทำพร่ำเพรื่อยังไงไม่รู้ครับสุดท้ายนะครับกลับมามันก็ย้วยเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าหนังมันขยายไปแล้วนะครับซึ่งการเล่น weight นะครับผมก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากเลยนะครับเพราะว่าเรามีมวลกล้ามเนื้อนะครับมันก็ขยายทำให้เราแบบตึงขึ้นกระชับขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับมันก็พอช่วยได้ให้เราแบบว่าดูดีขึ้นมากๆนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้แบบหนังเรากลับมาเหมือนเดิมแต่ให้กลับมาผิวเหมือนคนที่แบบไม่เคยอ้วนมาก่อนเป็นผิวปกติอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันผมเคยทำหลายเคสแล้วมันไม่ได้จริงๆนะครับก็จะมีวิธีหนึ่งคนสำหรับคนที่ย้วยมากๆนะครับก็จะมีการผ่าตัดอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าผมบอกว่าเป็นวิธีสุดท้ายที่ฝ่าผมว่ายังไงนะครับถ้าเราเพิ่มการเล่น weight นะครับผมว่ามันทำให้เรากระชับและดูดีขึ้นแน่นอนนะครับก็จะบอกน้องคนนี้นะครับสู้ๆนะครับผมพี่เป็นกำลังใจให้นะอยากจะแนะนำน้องนะครับเพิ่มการเล่น weight training นะครับให้มันมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับผมแต่สิ่งที่ห้ามทำเลยนะครับคือกลับไปกินให้อ้วนเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือไม่เอาไม่ควรเลยนะครับ